สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับแคนเช่นเคยในรายการนอกรอบครับ คุณผู้ชมครับ ศิลปินดารานักร้องนะฮะมักจะมีกลุ่ม เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับ ที่คอยเฝ้ารักและก็คอยติดตามสนับสนุนศิลปินที่เขาชื่นชอบ วันนี้ครับเราจะพาไปนอกรอบถึงกิจกรรมที่กลุ่มแฟนคลับทำเพื่อสนับสนุนพี่บี้สุกฤษฎิ์กัน ช่วงหน้ากลับมานอกรอบกันครับ
รักนะคะคน
ก็เหนื่อยแต่ว่าก็สนุกดีค่ะ คือเราทำให้พี่ๆเราเต็มที่อยู่แล้วค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ยังอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับ คุณผู้ชมครับ กลุ่มแฟนคลับของศิลปินขวัญใจมหาชนอย่างพี่บี้สุกฤษฎิ์นะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มแฟนคลับที่รักและก็ติดตามผลงานของพี่บี้อย่างเหนียวแน่นมากๆ เมื่อไม่กี่วันมานี้ครับ พวกเขารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมสนับสนุนผลงานของพี่บี้ ซึ่งกิจกรรมนี้ต้องใช้ทั้งความรักและความอดทนมากๆ วันนี้ครับพี่น้ำนุ่นนิธิตยาจะพาเราไปนอกรอบกับกลุ่มแฟนคลับยอดนิยมของขวัญใจมหาชนอย่างพี่บี้สุกฤษฎิ์กันครับ
ตอนนี้นะคะน้ำนุ่นอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรค่ะ พาคุณผู้ชมมานอกรอบกับกลุ่มแฟนคลับยอดนิยม ของศิลปินขวัญใจมหาชนพี่บี้สุกฤษฎิ์ซึ่งพวกเขานะคะเป็นแฟนคลับของพี่บี้ตั้งแต่ออกจากบ้าน the star รวมระยะเวลาตอนนี้กว่า หก ปีแล้วค่ะ ที่เขาสนับสนุนทั้งผลงานเพลง ละครทุกเรื่อง ละครเวทีที่ดูทุกเรื่องเกือบทุกรอบ รวมถึงให้กำลังใจในคอนเสิร์ตทุก ๆ เวทีค่ะ และวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งการรวมตัวค่ะ ที่แฟนคลับยอดนิยมเขามาแต่งตัวเป็นอังสุมาลิน ประชาสัมพันธ์ละครเรื่องคู่กรรม ที่กำลังออกอากาศทางช่อง ห้า อยู่ตอนนี้ น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปกันดีกว่าว่าเขาจะไปที่ไหนกันบ้างค่ะ
ฝากละครคู่กรรมด้วยนะคะนำแสดงโดยพี่บี้สุกฤษฎิ์ วิเศษแก้วและน้องหนูนาหนึ่งธิดาค่ะ
วันนี้มาแต่งตัวเป็นอังสุมาริน อายบ้างไหมคะ เพราะว่าเราใส่เสื้อผ้าจัดเต็ม
แรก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 อายค่ะเริ่มครั้งที่สองเริ่มชินค่ะ
ตอนนี้ เริ่มชินแล้ววันนี้เริ่มต้นที่ตลาดนัดจตุจักรมีจุดหมายปลายทางไหมว่าเราจะไปสิ้นสุดที่ไหนวันนี้
เซ็นทรัลลาดพร้าว
เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ เหนื่อยไหมคะวันนี้
ก็เหนื่อยแต่ว่าก็สนุกดีค่ะ คือเราทำให้พี่ๆเราเต็มที่อยู่แล้วค่ะ
เหนื่อยร้อนแต่ทำไมยังทำกันอยู่คะ
ก็รักไงคะ
รักนะคะคนดีของฉันจะวันไหนก็รักเพียงเธอ และจะบอกว่ารักเธอที่สุดใจดวงนี้ของฉันอยู่ที่เธอ
ตอนนี้เรามาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะคะ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับในวันนี้ที่เราไปเดินแจกสติกเกอร์
อ๋อดีมากค่ะ มีผู้คนก็ชอบ พอพูดถึงเนี้ยให้ให้ดูรูปดูอะไรสติกเกอร์เขาบอกว่าอ๋อพี่บี้สุกฤษฎิ์เขาก็จะรู้จักกันค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าดูอยู่ดูอยู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะสิ่งที่เราได้เห็นในวันนี้คือความรักของแฟนคลับที่มีแต่ตัวพี่บี้สุกฤษฎิ์ทั้งสติกเกอร์เสื้อผ้าหน้าผมที่มาแต่งเป็นอังสุมาลินในวันนี้ พวกเขาลงทุนเองทั้งหมดค่ะ รวมถึงการเดินประชาสัมพันธ์จากตลาดนัดจตุจักรมาจนถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวเขาไม่ได้รับค่าตอบแทนใดๆแต่ทั้งหมดนี้ที่เขาทำเพราะความรักที่มีให้กับศิลปินของพวกเขาพี่บี้ สุกฤษฎิ์ วิเศษแก้วค่ะ
เราไม่เห็นความเหน็ดเหนื่อยจากพวกเขาครับ เห็นแต่รอยยิ้มและความยินดี ที่พวกเขาพร้อมที่จะสนับสนุนศิลปินที่เขารักอย่างพี่บี้สุกฤษฎิ์หรือว่าโกโบริของพวกเขานั่นเองครับ คืนนี้ครับเมื่อโกโบริถูกสั่งย้ายไปประจำที่อื่น เขาจะได้พบกับคนที่เขารักมากที่สุดอย่างอังสุมารินก่อนที่เขาจะถูกย้ายหรือไม่ ตามลุ้นกันได้ครับในละครเรื่องคู่กรรมคืนนี้เวลาสองทุ่มสิบนาทีข่าวจบปุ๊บละครมาปั๊บทางททบห้าห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ